สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาเรียนรู้เรื่องหลักการออกแบบสื่อผสมและขั้นตอนการสร้างสื่อผสมกับดิฉันนางสาวตรีพิภาแก้วหานามค่ะ
และดิฉันนางสาว atcharapan panhan
เรื่องแรกนะคะ ก็จะเป็นหลักการออกแบบสื่อผสม หลักการออกแบบสื่อผสมนี้ก็จะมีหลักความสำคัญอยู่ สาม ประการด้วยกันนะคะ หนึ่ง ความสวยงาม สอง ประโยชน์ใช้สอย สาม แนวคิดและการสื่อความหมาย ความสวยงามก็จะเป็นการออกแบบกราฟิก หรือการจัดวางองค์ประกอบให้สวยงาม เราควรที่จะคำนึงถึงความสวยงามทั้งทางด้านสีสัน รูปภาพ และการจัดวางต่างๆนะคะ สอง ประโยชน์ใช้สอย ควรที่จะคำนึงถึงความสามารถในการใช้งานได้จริง การใช้งานได้ง่ายและสะดวกต่อผู้เรียนนะคะ สาม แนวคิดและการสื่อความหมาย สื่อก็จะสามารถสื่อความหมายได้ดีและเข้าใจได้ง่าย ในที่นี้เราก็จะพูดถึงหลักการออกแบบสื่อผสมเพื่อการเรียนการสอน ดังนี้ค่ะ กระบวนการเรียนการสอน เก้า ขั้นของกาเน่กาเย่นะคะ หนึ่ง การเล้าความสนใจ ก่อนที่เราจะเริ่มเข้าสู่บทเรียน เราจำเป็นที่จะต้องสร้างแรงกระตุ้น สร้างแรงจูงใจให้ผู้เรียนเพื่อที่ให้เกิดการอยากเรียนขึ้นมานะคะ โดยทำได้จากการใช้ภาพ สี เสียง ประกอบในการสร้างไตเติลขึ้นมาค่ะ แล้วก็จะใช้กราฟิกขนาดใหญ่ ไม่ซับซ้อน และสามารถที่จะดึงดูดความสนใจของผู้เรียนได้ สอง แจ้งวัตถุประสงค์ของการเรียน เพื่อที่ให้ผู้เรียนรู้ล่วงหน้าถึงประเด็นสำคัญของเนื้อหา และให้การเรียนมีประสิทธิภาพนะคะ เราควรที่จะคำนึงถึงการใช้ถ้อยคำ ควรที่จะใช้ถ้อยคำที่ง่าย ไม่ยากจนเกินไป และก็ไม่ควรที่จะกำหนดวัตถุประสงค์ให้หลายข้อนะคะ สาม ทบทวนความรู้เดิม จะเป็นการเปิดโอกาสให้ผู้เรียนได้เรียนออกจากเนื้อหานะคะ ไม่จำเป็นจะต้องมีการทดสอบเสมอไป ก่อนที่ผู้เรียนจะได้รับความรู้ใหม่ ผู้ทำสื่อทำโปรแกรมการสอนควรที่จะมีการประเมินความรู้เดิมก่อนนะคะ เพื่อให้ผู้เรียนได้ทบทวนความรู้เดิม และนำเข้ามาใช้ในการสัมพันธ์กับความรู้ใหม่ค่ะ สี่ ให้เนื้อหาและความรู้ใหม่ ควรใช้ภาพประกอบกับเนื้อหาที่กระทัดรัด ไม่ยาวจนเกินไป มีภาพประกอบให้เข้ากับเนื้อหาสามารถเข้าใจได้ง่าย มีเนื้อหาที่สำคัญอาจจะใช้กราฟิกเข้ามาช่วย เช่น แผนภูมิ แผนภาพ ส่วนเนื้อหาที่ยากนะคะ ก็ควรที่จะมีการขีดเส้นใต้หรือว่าการเน้นสีค่ะ ห้า แสดงความสัมพันธ์ของเนื้อหา ขั้นนี้ก็จะเป็นการเปิดโอกาสให้ผู้เรียนได้ร่วมคิดร่วมทำกิจกรรมนะคะ เพื่อทำให้ผู้เรียนนี้เเข้าใจความหมายได้ดีจดจำได้ง่าย แล้วก็เป็นการเชื่อมโยงความรู้ใหม่เข้ากับความรู้เดิม หก การกระตุ้นการตอบสนอง การกระตุ้นการตอบสนองนี้ควรที่จะให้ความเร้าความคิดเด็ก อาจใช้กราฟิกเกมเข้ามาช่วยในการตอบสนองนะคะ หลีกเลี่ยงการตอบสนองซ้ำๆ ไม่ควรมีคำถามมากจนเกินไป เจ็ด ให้ข้อมูลป้อนกลับ คือจะเป็นการบอกให้ผู้เรียนทราบว่าคำตอบนี้ถูกหรือผิด ควรใช้ภาพง่ายๆที่เกี่ยวข้องกับเนื้อหาเข้ามาช่วยนะคะ แปด ทดสอบ เราควรที่จะต้องคำนึงถึงความแม่นยำและความน่าเชื่อถือของแบบทดสอบนั้น และควรให้ภาพประกอบในการตั้งคำถามเพื่อจะให้เด็กเรียนรู้และเข้าใจได้ง่าย เก้า การนำความรู้ไปใช้ คือให้ผู้เรียนทราบความรู้ใหม่มีส่วนสัมพันธ์กับความรู้เดิมอย่างไร บอกให้ผู้เรียนได้ทราบแหล่งข้อมูลที่เป็นประโยชน์ได้อย่างต่อเนื่องค่ะ
ที่ประมาณค่ะสำหรับในหัวข้อที่สองนะคะ เราจะเรียนรู้เรื่องขั้นตอนการสร้างสื่อผสมค่ะ ประกอบไปด้วย ห้า ขั้นตอนด้วยกัน ขั้นตอนแรกเป็นการวางแผน ขั้นตอนที่สองเป็นการออกแบบและพัฒนา ขั้นตอนที่สามเป็นการทดสอบ ขั้นตอนที่สี่คือการนำไปใช้ และขั้นตอนสุดท้ายคือการประเมินผล เรามาดูขั้นตอนแรกกันเลยนะคะ เป็นการวางแผน ในขั้นนี้เราจะต้องระบุถึงขอบเขตและเนื้อหา และกำหนดวัตถุประสงค์นะคะ ซึ่งจะต้องสามารถตอบคำถาม how who why ให้ได้ค่ะ How ก็คือวัตถุประสงค์ของเราต้องการเสนออะไร Who ก็คือวัตถุประสงค์ของเราเหมาะสมกับใคร และ Why นะคะทำไมวัตถุประสงค์เราถึงต้องน่าสนใจและได้รับการเรียนรู้นะคะค่ะ นอกจากนี้ยังจะต้องมีการกำหนดการถ่ายทอดเนื้อหา การเสนอเนื้อหาของสื่อผสม และที่สำคัญจะต้องวางโครงร่างในเรื่องของเวลางบประมาณและทรัพยากรค่ะ ซึ่งสรุปแล้วในขั้นของการวางแผนนี้เราจะต้องตอบคำถามให้ได้ว่า วัตถุประสงค์ที่เราต้องการนำเสนอคืออะไร และมีกระบวนการทำงานอย่างไร รวมถึงใช้วัตถุดิบอะไรบ้างในการออกแบบสื่อผสมค่ะสำหรับขั้นที่สองนะคะ เป็นขั้นการออกแบบและพัฒนา ในขั้นนี้จะเริ่มตั้งแต่การรวบรวมแนวความคิดจากขั้นตอนการวางแผน จากนั้นนำมาค้นคว้าเพิ่มเติม แล้วนำมาวิเคราะห์ เมื่อวิเคราะห์แล้วนะคะ ได้บทสรุปก็จะนำมาเขียนโจทย์ของการออกแบบ ซึ่งในโจทย์ของการออกแบบเราก็จะระบุทั้งชื่อ ชนิดสื่อ ลักษณะเนื้อหา วัตถุประสงค์ และที่สำคัญคือกลุ่มเป้าหมาย โดยที่เราจะต้องคำนึงว่ากลุ่มกลุ่มเป้าหมายของเราคือใคร มีอายุเท่าไหร่ และมีความสนใจในเรื่องอะไรนั่นเองค่ะ สำหรับขั้นตอนต่อมาก็จะเป็นการเขียน storyboard นะคะ ซึ่งเป็นการสร้างภาพให้เห็นเป็นลำดับขั้นตอนค่ะ storyboard ของเราก็จะประกอบไปด้วยภาพร่างนะคะ อาจจะเป็นภาพกราฟิกหรือภาพแอนิเมชัน และประกอบไปด้วยคำอธิบายสื่อนะคะ ซึ่งสื่อที่ใช้ก็อาจจะเป็นข้อความ ภาพนิ่ง แอนิเมชัน เสียง หรือแม้กระทั่งวิดีโอ และที่สำคัญจะต้องมีการระบุเวลาด้วยค่ะ ค่ะ ซึ่งการออกแบบนี้นะคะ มีหลักที่ควรหลีกเลี่ยงเลยก็คือ ไม่ควรที่จะมีภาพหรือข้อมูลมากเกินไปนะคะ ไม่ใช้ลูกเล่นที่ซ้ำซาก และส่วนการใช้ Sound Effect จะต้องเหมาะสมนะคะ ไม่ไม่เป็นเสียงที่ทำให้เกิดความรู้สึกเบื่อนะคะ ขั้นตอนที่ สาม ค่ะ เป็นขั้นของการทดสอบ ซึ่งแบ่งออกเป็น สอง ระดับด้วยกันค่ะ ขั้นแรกก็เป็น Alpha Test นะคะ ซึ่งเป็นการทดสอบในหน่วยงานค่ะ โดยจะเป็นการเลือกกลุ่มตัวอย่างมาทดสอบการใช้งาน ระดับที่ สอง จะเป็น Beta Test นะคะ เป็นการทดสอบโดยใช้บุคคลที่อยู่นอกหน่วยงานนะคะ ขั้นตอนที่ สี่ เป็นขั้นของการนำไปใช้นะคะ ถือว่าขั้นนี้เนี่ยเป็นการนำไปใช้งานในบริบทจริง เพราะฉะนั้นแล้วจะต้องมีคู่มือในการติดตั้งชุดงาน และจะต้องมีการระบุความต้องการของระบบด้วยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นความที่ว่างของฮาร์ดดิสก์ขนาดของแรม หรือแม้กระทั่งโปรแกรมประยุกต์นะคะ ส่วนขั้นสุดท้ายค่ะ เป็นขั้นการประเมินผล ซึ่งมี สอง ประเภทด้วยกันค่ะ ประเภทแรกเป็นขั้นประเมินผลสื่อระหว่างที่มีการพัฒนา ส่วนประเภทที่ สอง เป็นขั้นประเมินผลหลังการพัฒนาค่ะ เรามาดูประเภทแรกกันเลยค่ะ สำหรับประเภทแรกนะคะ เป็นการประเมินผลสื่อระหว่างการพัฒนาค่ะ มี สอง ลักษณะด้วยกัน ลักษณะแรกก็คือประเมินโดยผู้ผลิตเอง ซึ่งเป็นการประเมินเพื่อที่จะทราบว่าตกลงแล้วเนี่ยสื่อผสมของเราเนี่ยมีความสอดคล้องกับวัตถุประสงค์ที่ตั้งตั้งแต่แรกหรือเปล่านะคะ ซึ่งเป็นการประเมินด้านลำดับภาพ ด้านกราฟิก ด้านเสียง ด้านแอนิเมชันค่ะ ลักษณะที่ สอง ก็เป็นการประเมินโดยกลุ่มผู้เชี่ยวชาญ ก็จะแบ่งออกเป็นผู้เชี่ยวชาญที่เชี่ยวชาญด้านการออกแบบการสอน และผู้เชี่ยวชาญด้านสื่อผสมนะคะ ซึ่งควรจะมีผู้เชี่ยวชาญประเมินเนี่ยไม่น้อยกว่า สาม คนค่ะสำหรับประเภทที่ สอง เป็นประเภทที่ประเมินผลหลังการพัฒนานะคะ เป็นการประเมินใน สอง รูปแบบค่ะ รูปแบบแรกคือประมวลผลความรู้ ซึ่งเป็นการประเมินผลหลังจากที่ให้ผู้เรียนได้ศึกษาผ่านสื่อ อย่างเช่น คะแนนทดสอบหลังเรียน ส่วนรูปแบบที่ สอง เป็นการประเมินผลของความคิดเห็นนะคะ ในขั้นนี้เนี่ยก็จะให้ผู้เรียนผ่านสื่อได้ออกแบบ ความคิดเห็นนะคะ ว่าสื่อเนี่ยควรจะมีการพัฒนาหรือปรับปรุงไปในทิศทางไหน ออกมาในรูปแบบของแบบสอบถาม แบบสังเกต และแบบสัมภาษณ์ค่ะ